สวัสดีครับนะฮะวันนี้อยู่กับผมคิดดีพรรณรัตน์หนึ่งเก้าเก้าเก้านะครับผมนะอ่าวันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz มาให้ชมอีกหนึ่งคันนะเป็นบอดี้สองหนึ่งศูนย์นะฮะตากลมนะฮะสีน้ำเงินเดิมจากป้ายแดงเลยนะ อ่านะฮะคันนี้ปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะราคาที่ผมเปิดขายวันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น เจ็ดพัน บาทนะอ่ะเดี๋ยวพาไปชม detail รอบคันก่อนนะครับผมนะอ่านี่นะฮะตามมาเลยครับ ตัวนี้รุ่นย่อยของเขาเป็นตัว Elegant อ่า สภาพบอดี้สวย นะ อ่าโครงสร้างดีนะฮะ รถพร้อมใช้งานนะสีนี่ต้องบอกเลยว่านะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อ่า มันจะมีตรงเนี้ย แตกอันนี้เลยเราเปลี่ยนให้ใหม่ เป็นตัว E สองสามศูนย์ นะ อ่า อ่ะเดี๋ยวไปดูภายในกัน อ่าใครที่หลงไหลนะในรถ สไตล์ยุค เก้าสิบ รถคลาสสิก นะฮะ ลองมาดูคันนี้ โอ้โหนะฮะแม่เจ้านะสภาพ สภาพมันสวยเกินปีมากๆอ่าดูภายในหน่อย นี่นะครับผมนะ อ่าภายในสีครีม มีแอร์แบ็กที่แผงประตูด้วย เบาะสวยมากลายไม้สีสวย อ่ารุ่นนี้มี Cruise Control ด้วยนะฮะ อ่าคอนโซลตัดด้วยสีเทาครีมนะ อ่าสภาพมาแบบนี้เลย ออปชั่นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า อ่าพวก memory พวกนี้ใช้งานได้หมด นี่นะฮะ โอ้โหนะฮะสภาพ กิ๊บเลย โอ้โหภายในนะฮะ ภายในนี้สะอาดมากนะฮะดู ลูกค้าดูนะครับผมนะ อ่า แผงประตูสีบานนี่โอ้โหสภาพนี้สดจริงๆนะเบาะหน้าหลังนี่นะฮะตึงเป๊ะเลยนะครับผมนะ อ่า อ่าที่สำคัญนะรถไม่เคยติดแก๊สเลยนะใช้น้ำมันอย่างเดียว เครื่องเดิมนะ สองจุดสาม ลิตร อ่าเครื่อง สองพันสามร้อย นี่นะฮะดูภายใน อ่าการันตีนะสามารถเดินทางไกลได้ นะคุณจะไปเชียงใหม่ หาดใหญ่ อ่านะฮะ ภาคอีสานไปได้สบายเลยนะ นี่นะฮะดูดูแผงประตูนะฮะ ดูความสดความเนียนของเขา โอ้โหนะฮะ มันสุดยอดมากนะลูกค้า เบนซิน สองจุดสาม โอ้สภาพสดมาก กิฟเลย นะฮะดู โอ้โหคานหน้าสีไม่เคยพ่นเลยนะ รถไม่เคยติดแก๊สใช้น้ำมันเบนซินล้วนนะอ่า ห้องเครื่องนี่สวยมาก อ่านี่นะฮะที่เขาบอกว่ารถสวยเกินปี แผ่นเพจ อ่าอยู่ครบหมดเลยนะ ยังยังครับ อ่านะครับสำหรับใครที่สนใจนะ สายด่วนนะครับผมนะ อ่าศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้าเบอร์พี่พันธ์นะฮะ อ่าแล้ว แล้วก็ใครที่อยากจะมาชมรถก็สามารถเดินทางมาชมได้ที่ถนนรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบสี่นะ อ่า นะเดี๋ยวเปิดราคาให้เลยนะ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะปีหนึ่งเก้าเก้าหกนะฮะ อ่าเครื่องเดิม สองจุดสาม นะ E สองสามศูนย์ เกียร์ออโต้ นะสภาพนางฟ้าเลยนะใครที่สนใจก็ อ่านะฮะ โทรอีกครั้งหนึ่งนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า แปด เก้า แปด ห้า เบอร์พี่พันธ์ นะ ฝากไว้ด้วยสำหรับคลิปนี้นะเจอกันคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ